แล้วนี่ดูฟักทองฟักทองอันนี้ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่จริงอันนี้ลูกละ45 แฟรงค์นะคะ ก็ประมาณ1,300เนอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ที่ไหนคะ
นั่งสบายดี
กดติดตามและกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
Also ich nehme.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอายอยู่ในช่วงของโซนชนบทนะคะ วันนี้เราจะมาซื้อฟักทองนะคะ ซึ่งร้านที่อายมาไม่มีคนขายนะ ตลกไหมไม่มีคนขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกซื้ออย่างนี้นะคะ แล้วก็พอซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีกล่องนะคะ ให้เราหยอดเงินหยอดเหรียญนะคะ หรือว่าจะโอนทางแอปพลิเคชันคือโอนเงินก็ได้นะคะ ให้เราเลือก เราจะมาซื้อฟักทองที่อยู่ข้างหลังอายนะคะ มีให้เลือกหลากหลายพันธุ์เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรงช่วงที่มันเป็นดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูเซลฟี่ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังอาย นี่ เดี๋ยวเราจะไปตัดดอกไม้กันนะคะ แล้วก็แต่ละดอกไม้แต่ละอันเนี่ยเขาก็จะมีราคาบอกนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่แล้วเราก็บวกลบกันเองแล้วก็จ่ายเงินเนอะเดี๋ยวอาจจะไปดูตรงที่จ่ายเงินนะคะ ว่าเขาจ่ายกันยังไงนะเดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีบริการนะคะ ถ้าแบบว่าเราตัดดอกไม้เสร็จเนี่ย เราก็สามารถที่จะห่อเช็ดชู่ หรือว่าเขาก็จะมีสายเชือกเนี่ยไว้พันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จ่ายตังค์นะคะ Kasse แปลว่าคือหยอดจะหยอดเหรียญหรือหยอดธนบัตรก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีราคาบอกดอกไม้นะคะ ว่าแต่ละ STK คือ Stück ก็คือแต่ละชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากใช้เงินสดนะคะ เขาก็จะมีแอปพลิเคชัน Twint เนอะแล้วก็แค่สแกนแล้วก็จ่ายตังค์นะคะ เดี๋ยวเราไปหาดอเรียนกันก่อนนะคะดอเรียน สวัสดีคุณผู้ชมหน่อย สวัสดี Sag hallo
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในดงแห่งฟักทอง ฟักทองภาษาเยอรมันเราเรียกว่า Kürbis นะคะ นี่นะคะ Kürbis เขาก็จะมีชื่อหลากหลายเลยนะคะ ว่ามีฟักทองอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ราคาก็จะมีบอกอย่างเช่น ราคานี้ก็จะ6แฟรงค์นะคะ ถ้าอันเล็กหน่อยก็จะราคาแตกต่างกันออกไปนะคะ มีอันเล็กด้วยนะ เอาไว้ อันเล็กส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้ประดับนะคะ แล้วก็นี่ดูฟักทองนี้สวยไหม
โย
อย่างนี้ก็ชิ้นละ5มีราคาติดนะคะ
โจ
ฮะ Was hast du gekauft? ซื้ออะไรคะ Diese beide.
Ja, Kürbis.
โอเคเอาไปไว้หลังรถ <laughs> คือถ้าใครจะซื้อตรงนี้นะคะ อย่างเช่น มันกำลังจะใกล้วันฮาโลวีนใช่ไหมคะ <laughs> เขาก็จะมีสำหรับคนที่อยากเอาไปแกะสลักนะคะ เป็นรูปน้องฮาโลวีนนะคะ อันนี้ก็เลือกแล้วแต่ความใหญ่เลยนะคะ นี่คือมืออาย ลูกใหญ่มาก อย่างเช่นลูกนี้ก็จะอยู่ที่ 12 แฟรงก์ก็ 400-500 บาทนะคะ นี่เขาก็จะมีบอกเลยว่าตรงนี้ของฮาโลวีนนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองที่เขาเอาไว้ประดับบ้านนะคะ บางอันคือทานไม่ได้แต่อย่างเช่นอันเล็กเนี้ยก็เอาไว้ประดับบ้านนะคะ เป็นแบบช่วงนี้จะเป็นช่วงฟักทองนะคะ ก็คนที่นี่ก็จะทำซุปฟักทองส่วนใหญ่นะคะ หรือเอาไปผัดผักก็ได้
Oh, Sweet Mama.
นี่ดูนะกำลังอยู่ใน
Maroni Geschmack.
โอ้โห
Maroni. Oh,
เขา
not, not.
เนี่ยค่ะ มีหลายสีเลยเนาะชอบมากนี่มีอันใหญ่อันนี้เดี๋ยวให้ดู คือชอบมากเพราะมันสวยแล้วเขามีหลากหลายพันธุ์นะคะ ฟักทองพันธุ์ไทย คล้ายๆพันธุ์ไทยก็มีนะ แล้วแต่เขาก็จะมีเขียนรายละเอียดว่าชอบรสชาติแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูดอเรียนนะคะ ว่าดอเรียนนั้นได้เอาฟักทองอะไรไปบ้าง <laughs> เดี๋ยวว่าจะเฮ้ยอยู่กันสองคนนี้กินจะกินหมดไหมนะ
Hallo.
Das ist für Halloween. Das kann man nicht essen.
Na, sicher.
Das kann man essen.
Sicher.
อาถามเพราะว่ามันฮาโลวีนมันกินได้เหรอเขาบอกมันกินได้หมด โอเค มันกินได้หมดงั้นเราก็ เอาไปเยอะๆนะคะ แล้วก็บวกตังค์ฟักทองฮอกไกโดนะคะ เขาก็จะเขียนว่าอันนี้มันจะมีรสชาติที่หวานแล้วก็สามารถที่จะไปทำเป็นริซอตโต้นะคะ เหมือนเป็นข้าวของอิตาลีเนอะคล้ายๆข้าวแล้วก็ริซอตโต้กับฟักทองนะคะ
Oh, สวย Oh my.
ซึ่งมันอร่อยวะ
My.
เอาอันนี้ไหม
Oh, สวย
สวย สวย
สวย
สวย สวย สวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่คนจะเอาแบบไปทำ
Hä? Risotto.
เนี่ยริซอตโต้ gratin ก็ได้เนี่ยเขาจะมีเขียนบอกค่ะว่าทำอะไรได้บ้างตรงนี้เนาะ
Kuchen.
gratin อย่างเช่นพันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ Crown Prince นะคะ เขาก็จะบอกว่าอันเนี้ยสามารถทำซุปก็ได้ริซอตโต้ก็ได้นะคะอย่างเช่นฟักทองพาร์ติซันนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้จะเป็นหัวเป็นแบบนี้
Hello.
อันนี้สามารถที่จะเอาไปทอดได้นะคะ เขาเขียนไว้อย่างเช่นคำศัพท์ภาษาเยอรมัน frittieren แปลว่าทอดนะคะ คือหมายถึงไม่ได้เอาฟักทองไปทอด คือเหมือนห่อแป้งแล้วเอาไปทอดอะไรเงี้ย มันก็จะได้รสชาตินะคะ ก็คือซื้อรุ่นนี้ไป รุ่นนี้พูดเหมือนรถพาร์ติซันนะคะ แล้วก็อันนี้จะคล้ายๆฟักทองไทยก็คือ Sweet Mama นะคะ อันนี้เอาไปเขาเรียกว่าอะไร เอาไปอบก็ได้ทำซุป gratin ริซอตโต้ได้หมดนะคะ รุ่นนี้จะคล้ายๆฟักทองไทย แกงบวชชีได้ อันเนี้ยอร่อย ตอนนี้เราเลือกฟักทองเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาตรงโซนนี้ โซน ดอกไม้นะคะเราก็จะดูว่าเราจะเอาดอกไม้อะไรบ้างนะคะซึ่งมันเยอะมากนะเดี๋ยวเราจะไปตัดกันเองแล้วเดี๋ยวอายจะให้ดูว่า ราคามันประมาณเท่าไหร่และตัดยังไงนะคะเดี๋ยวให้โดเรียนสาธิตเนาะโดเรียนจะสาธิตการตัดดอกไม้ <laughs> แว่นเบี้ยวพอทางขับรถทับแว่น <laughs> ใช้มีดสวิตช์นะโชว์ตัดค่ะ
Huh? Brum brum.
อย่า เร็วตัดเร็วเขาไม่ได้อยาก <laughs> เขาอยากดูดอกไม้ แล้วก็คือตัดแบบนี้เลยนะคะ คือไม่มีใครเลยตอนนี้มีแค่เราพวกเราสองคนนะคะทุ่งเป็นของพวกเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เราเอาแจกันมาด้วยนะ เอามาใส่น้องจะได้รู้ว่าใส่แล้วมันสวยไหมโอเคไหม Es geht nicht hä?
Welche?
Geht schon. โอเค so อันนี้เราได้ละหนึ่งอันสวยงาม
Von
ซึ่งราคาก็ยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่สงสัยจะต้องไปดูตรงนั้นนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนั้นต่อ ให้คุณผู้ชายเขาตัด นะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีทางเดินให้นะสีดำ ตรงนี้ตัดค่ะ ไอ้อันนี้สวย sehr schön
Wing.
สวยตัดเดี๋ยวเราไปดูราคานะคะว่าราคาเท่าไหร่ สวย sehr schön เดี๋ยวอาจจะซื้อตัดดอกไม้ไปถวายพระด้วยนะคะน่าจะเป็นทางด้านตรงนู้นเนอะ ใส่ค่ะ คุณ
Quick, quick. Hello.
อุ้ยสวยนะอลังมาก ใส่ค่ะ ใส่ได้ไหม อู้ schön. Ich glaube, es ist zwei ist genug. Zwei Stücke. ไอบอกเขาว่าสองอันก็พอแล้ว เต็มแล้วนะ <laughs> สองอัน อันอุ้ยอันนี้ก็สวยเอาแล้ว เฮ้ยสีนี้สวย sehr schön โอเคเอาอีกอันหนึ่งพอ Noch ein oder und dann sind wir fertig แล้ว
Danang.
ตัดเร็ว <laughs> ไม่สนใจมีดเธอหรอก <laughs> เอ็นอ่ะตัด อู้สวย นี่นะคะได้มา3อันแล้วเย่ อ้าวนางอยากได้อีก Möchtest du noch? โอ้ยตาย <laughs> ชวนนางมาตัดตอนแรกว่าจะไม่มานางเนี่ยเพลินตัดเพลิน
Da-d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 a.
<laughs> สวยสวยอันเล็ก
Wa-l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 a. Bum.
ใส่สิคะ ใส่ได้ไหมน่ะ ใส่
Da-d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 a.
โอ้ยสวยโอ้ยงามว้าวเดี๋ยวไปดูซิราคาเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้อายังหาราคาของต้นนี้ไม่เจอนะคะ สายตอนนี้เริ่มเต็ม หาที่เสียบ โอเค สวยงามนะคะ
Oh.
ตรงนั้นมีนั่นด้วยดอกทานตะวันด้วย
Hey.
แต่ว่าตอนนี้มันเดือนตุลาแล้วเนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกไม้แต่ละดอกดอกไม้เมืองหนาวโอเค แต่ดอกทานตะวันก็จะเริ่มไปแล้วนะคะ
ว้าว
<laughs> น่ารัก
เบอร์
ไปต่อไปต่อ Gelb
น่ารัก มาก
สีเหลือง เอาดอกไม้สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง gelbe Farbe
สีเหลืองสีเหลือง
Weiter อู้สวยเห็นไหมเขาก็จะมีอ๋อนี่ไงสีอันนี้ก็สวยค่ะ
สีเหลือง สีเหลือง โอ้ยสวย
ดูดูเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก็สวย
โอ้ย สีเหลืองสวย
แต่อายไม่เห็นเขา
สีเหลืองสวยสีเหลืองสวย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทักที่สีเหลืองวะ
สีเหลืองสวย
สีเหลืองสวยไหนดูสิโอ
น่ารัก้
ฮะ
น่ารัก
น่ารัก <laughs> โอเคอาตัดค่ะหนึ่งอันพอ
โอเค
fertig genau noch eine
ปั๊ม
แค่หนึ่งอันพอ ดอกกำลังจะบาน เพลินนางเลยนะ ตัดเพลินอ่าฮะ
ปั๊ม
โอเค
สีเหลือง
เสียบค่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังกัน
สว ย
สวยอะ
สวย
อ่ะฮะใส่ นางอยากจะพูดภาษาไทยเหลือเกินอะดมที่หอมไหม <laughs> ต้องขอโทษด้วยท่านถ้าอายหัวเราะแบบเสียงดังเพราะอายเป็นคนหัวเราะดัง ได้เรียบร้อย แล้ว
I halt, halt.
Soll ich halten? โอเค
Okay.
ดอเรียนไหนโซชิคะไซเกโอ้โห ข้างหลังเมฆเมฆมืดมาก <laughs> ฝนกำลังจะตก
Bam.
Genau, sehr schön. Also, wir gehen zu
Okay.
Kasse. Nein, Kasse bezahlen.
Cashier, Cashier, Cashier.
เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์แล้วนะคะ เนี่ยมันมีดอกไม้หลากหลายนะคะ อันนี้เราเจอนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่า ดอกไม้ดอกละ50 Rappen นะคะ ก็ไม่ประมาณ 20 บาท อย่างเช่น อันนี้ก็จะเป็น Senior Ghost เขาก็จะบอกราคานะคะ 70 Rappen
Bam.
เฮ้ย ใหญ่มาก อันนี้คือตัวเราเลยแล้วนี่ดูฟักทอง ฟักทองอันนี้ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่จริง อันนี้ลูกละ 45 แฟรงค์นะคะ ก็ประมาณ 1,300 เนอะตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่จ่ายตังค์นะคะ ตรงนี้เขาเขียนด้วยนะว่ามีวิดีโอ Überwachung นะ คือเจ้าของอ่ะเขาจะนั่งดูวิดีโอนะคะ
Ah, ja, stimmt, ne?
เขามีวิดีโอนะ
Ja.
เพราะฉะนั้นเนี่ยชิ่งไม่ได้นะคะ
Hä? Hä?
อาจ่ายเงิน เนี่ยค่ะ แล้วก็เสียบลงไปในนี้เนอะที่ไออธิบายไปนะอ่ะเสียบค่ะ เสียบเงิน โอเค แล้วเราก็ไปได้ <laughs> ค่ะ
สีเหลือง
กลับบ้านนะคะ bye bye ค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ